เร็ว มาไวๆเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เนี่ย เนี่ยหม้อข้าว เนี่ยทัพพี
เร็วไป มา
เฮ้ยไอ้อาร์ต
ฮะ
คนข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามเถอะ
ทำไมเล่า
กูถามหน่อยบ้านมึงไงมึงนำกูมาเนี่ย
โอ้ฉันกลัวอันตราย
นี่บ้านกู
เหรอ
เอออยู่นี่แป๊บนึง แมวเอ้ย แมว
มา
คน
จ้าฮะ
คนวะ
เอาคนสงสัยจะหิวอะไร หิวมาก
แมวเอ้ย
อะไร
คนวะ
จ๊ะ ก็คนอยู่เนี่ย โอ้โหก็จะหิวงบไปไหนเนี่ย
อีแมว
อะไร
มึงพูดรู้เรื่องไหมว่าคน
ก็คนเอาที่หายแล้วเอา
นั่นพ่อกระเด็นมาข้างล่าง
มา ไม่ต้องยัดหานะ
มึงบ้าอะไรมึงหุงข้าวมึงเทข้าวทิ้งทำไมเนี่ย
ก็แกเล่นฉันทำไมเนี่ยเนี่ยฉันกำลังคนฉันตั้งข้าวโอ้โหไม่รู้หิวศพมาจากไหนคนก็คนมันก็คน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 
มึงเข้าใจผิดเข้าใจผิด
เททิ้งไปแหละ ไม่
ไม่ใช่หิวข้าว
ไม่ต้องยัดหาลูก
ไม่ใช่หิวข้าว
ทำไมเราไม่ได้อยู่ ทำไม
ดาบคณะใครวะเนี่ย
คณะสอนรามน้ำเพชรน่ะสิ
อาชีพหายยังไม่ตัดอ้อย ยาวจัง
เด็กมันกำลังดีมันถือได้
เออเราคนแก่หนักนะเนาะคอนไม่ขึ้นแมว
ใคร เราอะไรอะไรเราอะไร
ไอ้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 ที่
แกเป็นคนเดียวเลย
ไอ้ไอ้ที่โอ้โหมึงป่านนี้ยังไม่ยอมรับเหรอ
ไม่หรอกทุกวันนี้มีความสุขมากนะถ้าเล่นกับแก
เออ เอางี้ที่กูบอกนะไม่ให้มึงคนหม้อข้าว
เออนี่ไง
กูพาคนมา คนมาก็กูด้วยกูบอกว่าอีแมวคนว่า
โอ้โหมันจะพุทโธ
เออ
แหมก็ไม่บอกว่าคนมาคนมาคน
เออ คนอาศัยมาจะ
คนก็เรากำลังหุงข้าวแล้วก็คนนะสิ
มาจะอาศัยอยู่บ้าน
โอ้โห
พัดบ้านพัดช่องมาเนี่ยแล้วมีลูกแล้วเรา
บ้าน ลูก โอ้โหแคบจังเลย
ผู้ชายผู้ชาย
ฮะ ผู้ชาย
โอ้โหทำตาลุกยังไฟหน้ารถ
แหม ไปดูบอกแล้วไม่ถูกเขาชื่ออะไรอ่ะ
เห็นผู้ชายผู้ชายโอ้โห นี่มึงยังคิดอีกเหรอเนี่ย
ก็คิดไปเรื่อยแล้วก็คิดกับมันไม่มีปัญหาอะไร
จริงๆไหม
จริงเจอกันนี่จะจะเปิดโรงแรมเลย
เออ เออเออมันก็ไม่เป็น
มันก็นั่นนะสิ
มึงก็หัดให้มันกันแล้วกัน
ก็ก็ดีไปอย่างหนึ่งไง มันก็ชอบ
เออไปรับมันดิ
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคุณอาจ
คุณอาจ
เออ
คุณอาจ
อืม หนู
อาจ
ตรงนี้ลุงอยู่ตรงนี้ลูก
อาจเอ้ย
หนูคนนะไม่ใช่เกียรติ
ดี
ไปมองตรงนั้นนะ
ใครเรียกหนูเนี่ย
หนูลุงอยู่ตรงนี้
ลุง
เนี่ย
ลุง
ท่าทางไม่เบาเหมือนกันเนี่ยเนาะ
ลุงอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ทำไมหนูมองไม่เห็นลุง โอ้โห
เนี่ยกูว่ากูเป็นคุณอาจดีกว่า
มันไกลเนี่ย
โอ้ย
จะเรียก
คุณอาจคุณอาจตัวนี้ไม่รู้เรื่องว่าจะเป็นอะไรกูเป็นเองดีกว่าวะ โอ้จะให้รู้ถึงถึงพระคุณแม่เชียว
จังหวะ ทำไมอ่ะจังหวะดีคิดถึงพระคุณแม่ทำไม
เนาะ
เปล่านั่นนะนาย
ลูกจ้า ขอบใจมากนะลูกนะ
หล่อ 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 หล่อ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 แล้วไม่เคยหล่อใครโคตรหล่อโคตรหล่อโคตรหล่อเลย
หนู
แก
พอแล้วลุงตกใจหมดเลยลูก
จะพาเขามาทิ้งบอมข้างนี่เนี่ย
อะไร
ลุงลุง
ไอ้นี่ไม่มีระเบิดแล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไมลูกทำไม
เหมือนลุงเขาสัมภาษณ์หน่อยประสบการณ์
อืม ลุงเป็นทหารเก่า
ไม่ เป็นทหารเก่า
ทหารลูก
โอ้ ลุงเป็นทหารเหรอ
ใช่ลูก
เฮ้ยถ้าลุงเป็นทหาร
อืม
ลุงก็ต้องมีระเบิดสิ
มีสิลูกมี
จริงไง
จริง
มีมากี่ลูกล่ะ
มันก็ใช้มั่งอะไรมั่งเหลือสักสองลูกกันลูก
โอ้ แบ่งมาบอมข้าสักลูกเลยไหมล่ะ
ขอบคุณ
ทำไม
คุณป้า
นี่
แถวนะครับ
ทำไมอ่ะ
ปะโถมึงเวรกรรมจริงๆมึงจะไม่ให้เขาทิ้งระเบิดยังไงเล่าไม่ได้
ได้
เนี่ยเขาพัก
เอาเขาเป็นทหารเขาต้องมีระเบิด
ที่ ไม่ได้
พอเราทิ้งปุ๊บเขาก็ท้องเลยไง
ไม่ได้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 เด็ดขาด สงสารเขาเขาไม่มีที่อยู่อาศัยจะมาอยู่พักบ้านเราด้วย
ลุงไม่มีที่อยู่แล้ว ลุง มากับลูกสองคน
เหรอ
นะลูกนะ
ไหนคุณมีลูกมาด้วยเหรอ
เออมีลูกมาด้วยคือ
แล้วไปช่วยเขามาจากไหนเนี่ย
เขากำลังต่อสู้กับพวกผู้ร้าย
ทีไทยมาลูก
อ๋อ
เออ
ติดลุงตามข้าลุงมา
โอ้ตายพาเด็กเข้าไป
ลูกลุงเป็นผู้หญิงนะลูก
โอ้ ตายแล้วพี่หมอ
อะไร
พี่หมอ
อะไรกัน
สงสารจังเลยเหรอ
อะไร
เด็กกันสิ
ทำไมกัน มึงนี่มองเหมือนกูอีก
เออ
เออผู้หญิงเด็กผู้หญิงลูกเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง
นึกว่า นึกว่า
อืมไม่โดนไม่ใช่โดนฟันนะเด็กผู้หญิง
เหรอ ตายห่าแต่กำลังจะบอกว่าคงไม่เป็นไรหรอกข้าก็ยังไม่ได้เย็บเลยแต่ก็ไม่ตาย
จังไรมาก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็ฉันทำอะไรผิดอ่ะฉันก็บอกว่าเด็กคนนี้ยังไงก็รอด
เออ
ไม่ตายหรอก
เอาใหม่
แผลเหวอะขนาดนี้เหมือนข้าข้าก็มีแผลเป็นมาแต่เกิดเลยนี่ก็ยังไม่ได้เย็บแต่ก็ไม่ตายอ่ะ
แล้วอีเวรเอ้ยเนี่ยมึงก็พูดไปถ้ามึงไม่ได้เย็บก็ยังไม่ตายแล้วถ้ามึงเย็บซะนะมึงจะเยี่ยวตรงไหน
นั่นไงตอนแรกเราไม่ได้คิดหรอกตอนแรกไม่ได้คิดหรอกพอจะย้อนพูดคิดเลย
หนู
เอางี้
ช่วยตั้งชื่อให้ลุงด้วยนะลูกนะ
สงสารเขาเนาะเอาไว้ที่บ้านผมไม่เปลืองข้าวเปลืองปลาแล้วผม
ลุงก็ยังไม่มีชื่อเลยลูก
ได้
กินไม่จุแล้ว
ได้
เนาะ
ใช่ลุงกินมื้อละนิดเดียว
ได้ได้ แล้วแล้วนมล่ะ
โดยเฉพาะลุงไม่กินมังเลยลูก
มาอะไร
เวลาเราก็มัง
ไม่ใช่มังสวิรัติกินเวลาเรากำมัง
ขอบคุณนะลูกนะหนู
ไปไปอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เนี่ย เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าแล้วฉันไม่มีนมมีต้มอ่ะยังไงแล้วแล้วแกมีนมยังไงเราลุง
พัก
โอ้ยหนูหนูไม่มีลูกเนี่ยหนูไม่เคยมีลูกหนูจะมีนมให้
ก็นั่นน่ะสิเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวลูกชงเอา
ลูกลูกกินเหรอลูก
เออชงเอา
โอ้เดี๋ยวลูกลูกชงเอาเดี๋ยวพอดึกๆอะ
แล้วว่า เด็กๆเขากิน ยังไงลูก
เด็กๆพวกมันจะกินเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวกลางวันหนูชงเองกลางคืนน่ะลุงก็ดอกมาชงหน่อย
เหรอ ลูกลูกไปชงให้ลูกไปชงให้แล้วก็ ผมข้างนี้ก็ชง
หัวค่ำก็ชงชงทุกขวดสองขวด
เหรอ
ทีสองทีอะชงไปเถอะ
อ๋อมาชงคนละเที่ยวนะเที่ยวหัวค่ำก็มาชงเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งแค่สองทีก็ยังไม่ได้
เที่ยวหนึ่งชงทั้งสองขวดเฉลอ
เด็กมันยังไม่ได้กินไหมกินแต่นม แล้วยังไง
อีแมวอีแมวชงเฮียอะไรทีละเที่ยวละสองทีอ่ะ มึงชงอะไร
เอาแค่เที่ยวหนึ่งก็ใส่นมไป
เออ
แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงใส่น้ำร้อนแล้วชงชงชงพอนมมันแตกละลายแล้วก็เอาน้ำอุ่นน้ำสุกที่สุกแล้วอ่ะก็เทซ้ำแล้วก็ชงอีกทีก็ทำไมเที่ยวละสองทีมั้งล่ะ
เอาอย่างนี้ มึงเป็นผู้หญิง มึงเป็นผู้หญิงมึงต้องชงเลี้ยงเด็กคนนี้มึงชงนมเองไม่ต้องให้เขาไปช่วยชงเข้าใจไหม
อยู่ดีๆก็หา
ไปไปไป
จะเชื่ออะไรดีแล้วลูกฮะ
ชื่อ
เออเชื่อเชื่อ
ชื่อ
อ้าวอย่าหิ้วอย่างนั้นสิลูก
อะไรทำไม
เดี๋ยวเลือดตกหัว
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยจะหักไว้เดี๋ยวพอโตขึ้นมันก็เรียนโยคะไง เนี่ยท่าเนี้ยท่าดีจ้ะนี่ฉันกำลังจะเปิดคอร์สเรียนราคะอยู่แล้วเนี่ย
มึงมึงเด็กในอีเมลไม่ใช่กบ
แหมเนี่ยแหละเด็กอยู่นี่ทำไม
อุ้มไม่ดีอุ้มไม่ดีอุ้มฟังไว้อุ้มฟังไว้
ทำไมนะ
เออ
มันแค่ไหนมันบาดตาบาดใจแกเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวอุ้มหงายท้องเดี๋ยวกินไก่หมด
ว้าวจะบ้าเหรอ
เออ
อ่ะ
เออ
ชื่อ
เออชื่ออะไร
ชื่ออะไรดี
เออ
หนูนึกดูสิลูก
ชื่อหนูชื่อแมวพี่ชื่อหม้อ
ใช่ลุงชื่ออาจลูก
ลุงชื่ออาจ นี่เด็กคนนี้ชื่อ แตะเด้ง
ฮะ
อะไรอะ
แตะเด้ง แตะเด้ง แตะไม่ได้แตะเด้งแตะเด้ง
นี่มึงยังเด้งขึ้น โอ้
แกก็คิดไป
น่าเกลียดชื่ออะไรอย่างนั้น
คิดไปอะไรจริงๆคิดอะไรมากตีแตะไม่ได้เด็กมันจะแอนตัวให้เราอุ้ม
เออ ชื่อชื่อไอ้เพาะชื่อไอ้เพาะ
ใช่ไหม เด็กอะพอเราแตะตัวมันมันก็ ให้เราอุ้มนะแตะเด้งนะ
ไม่เอาน่าเกลียด ชื่อใหม่ชื่อใหม่ชื่อไอ้เพาะลูก
ทีไป ไม่เอาอีกเรียกง่ายก็ไม่เอา อีปีก็ไม่เอางงงงแถวสิงห์บุรีเนี่ยอีปีไม่รู้จัก
หรือจะ
อะไร
หรือจะ
แถวบ้านข้าเนี่ยเรียกอีปีเนี่ยฮากันทั้งซอยเลย
อะไรอะหนูหนู
ก็ดีเหมือนกันเนี่ยอีปีเนี่ยนะมันเป็นชื่อ มันเป็นชื่อถูกลักษณะของเด็ก
เดี๋ยวน้องอับกับน้องจังมาอธิบายให้เข้าใจหน่อยสิ
ให้ชื่อน้องอับ
มาอาปีมหาจังไรนี่
แหมชื่อก็นึกว่าชื่อญี่ปุ่น
เออ
ชื่อน้องอับกับน้องจัง
อ๋อญี่ปุ่นไม่เอาลูกเอาชื่อไทยๆนะลูกนะ
ชื่ออะไรล่ะเขาชื่ออะไรวะลบ เด็กจำชื่ออะไร เบนจะว้าว ใครพูดเนี่ย
เขาดูทุกคืน
นี่เรื่องใหม่นี่แต่งเสร็จเมื่อคืนเลยนะ เรื่องนี้แต่งเสร็จเมื่อคืนแล้วแกจะมารู้ได้ยังไงว่าถ้าจะให้ชื่อเบญจวรรณ
เขาดูมาทุกคืนแล้ว
เบญจวรรณ
เหรอ
ชื่อชื่อ
นี่เรื่องเรื่องนี้เขามีมานานแล้วเหรอ
ดีเหมือนกัน
ตายเกิด
ถ้าชื่อเบญจวรรณนะลูกเอ๋ย
เกิดมาครบห้าสิบกว่าปีเพิ่งเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ชื่อ
ชื่อ
ชื่อเบญจวรรณ
เบญจวรรณ
จ้า
ชื่อเบญจมาศ โอ้ คงเป็นบุญวาสนา
ฉันเปลี่ยนด้วยเลย
ฮะ
อะไร
ฉันเปลี่ยนคล้องกับน้องมัน
มึง
คุณหนูจะชื่ออะไรล่ะ
เบญจโยนี
เบนอะไร เบนจาอะไร
อะไรไปยังเนี่ย
เบนจาอะไร
เบญจยานี อ่าอ่างงสิงห์บุรีงง
แสนสงสารราชธิดา
แต่ สิงห์บุรีมันงงไง
รุ่นนี้ยังมีเบนจา
ฉันเลี้ยงเองมึงไม่ต้องกลัวนะ
ที่ห่วงใย เลี้ยงไว้เอ่ยให้ดีเอ่ยผู้มีค่า เจ้าเอ่ย ชมการแสดงกันต่อ